อ่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ หลังเลิกงานคือเก่าครับมื้อนี้มาตัดปาล์มอยู่สวนนะครับนี่ครับ ตัดอยู่ต้นนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ ตัดได้สองทลายนะครับต้นนี้มีสองทลายแต่ว่า พอของหวานพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งกัน เดี๋ยวผมจะเอาของหวานกลับเมื่อกินแรงนะครับ นี่นี่พี่น้อง ของหวานอยู่นี่ครับ เดี๋ยวไปเบิ้งครับเดี๋ยวผมจะไปเอาลงมาให้เบิ้ง บู๊พี่น้อง เบิ้งเบิ้งเบิ้งของหวาน สุดยอดสุดยอด เดี๋ยวผมสิเอาลงมาให้พี่น้องเบิ้งหัวหน้ามันสิใหญ่ปานใดครับ อ๋อก็บ่ติด อืม เขาทางเลยล่ะ
สิบ่ได้ดึงลงมาบ่ครับ สิบ่ได้ดึงลงมาบ่ครับ
ต้องกวางลงมาพี่น้อง อืม ค่าเครือ ยังไงเนาะบ่ อู้น้ำหวาน ย่อยหยดหยด อืมสุดยอดสุดยอด มาแล้วพี่น้อง อ่ะ นี่นะครับ เอาแต่หัวน้ำบานครับพี่น้อง เบิ่งกินกับข้าวมื้อแลง สุดยอด โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้น้ำเด้อครับ ขอบคุณครับ นี่นะครับเป็นวิธีการเอาโดยที่บ่ให้ มิ่มนะครับ ตายจักโตเลยครับจากห้าง นางพญากสิพาไปเฮ็ดห้างใหม่นะครับพี่น้อง นี่ครับ บ่ได้ถือตอดจักโตครับ ไม่อย่าบอกเรื่องตอด <laughs> เวลาเขาปลานะครับ ผมมีอุปกรณ์พวกคีมตัดกิ่งไม้กับถุงอยู่แล้วนะครับ ผมก็ เอาแต่หัวน้ำนะครับ ไปกินกับเขาโอ้ยใบเขาพี่น้อง ค่าขนาดนะ ไป วันนี้ก็ สิขนปาล์มนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ช่องกับผมนำด้วยครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับ คนที่กดติดตามทั้งเบิดนะครับ สี่ร้อยสองคนนะครับตอนนี้ บ๊ายบายครับ